ช้าวันที่
ตื่น
6 ผมปูพื้นเพิ่มจนเกือบจะเสร็จ
มาอีกทีผมก็พบว่า
แล้วก็วางเสาเข็มเพิ่มไปอีกพอทำบ้านไปเรื่อยๆเนี่ยในหัวผมก็เริ่มอยากที่จะให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันเหมือนกับกระท่อมไม้อาจจะไม่ได้เล็กขนาดเป็นกระท่อม
มันจะเช้าเลยนี่ครับทุกคน โอ้โหแล้วประตูเปิดค้างไว้พลังงานไม่หมดเลยแล้วดูอาหารดิ
แต่อยากให้มันมีระเบียงหน้าบ้านด้วย
โอล
และในรีอบนี้ผมไม่ได้อยากที่จะทำให้ข้างนอกมันดูอลังการอะไรมากมายนะ แต่ผมเนี่ยอยากที่จะตกแต่งข้างในให้มันสวยมากๆเลยผมนั่ง
monster กูตายห่าแน่นอน
craft นู่น craft นี่อยู่ได้ไม่นานครับก็มีนักเทรดของพเนจร
ผมขอไปดูหุ่นเช็คหุ่นก่อนก็แล้วกันนะ เฮ้ย
มาอีกคนหนึ่ง แล้วเหมือนพวกเขาไม่เข็ดยังไงไม่รู้ ผมก็เคยเล่าให้ดูแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีเฟดโง่ๆมาหาผมเนี่ย พวกเขาจะต้องจบยังไงผมเห็นว่าเขาไม่ได้มีเฟดที่มาสนของผมแล้ว
เฮ้ยคุณมันเปลี่ยนตัวเว้ยคือแม่งน่ารักกว่าเดิมอีก
ก็เหมือนเคยครับ ผู้แข็งแกร่งต้องอยู่รอด อย่างน้อยผมก็ได้ที่จูงสัตว์ที่ผมไม่น่าจะได้ใช้มาเพิ่ม
ดูหน้ามันดิ
แต่ผมก็ได้หนังสัตว์มาเพิ่มด้วยนะ ผมวาง sugar cane เอาไว้รอบๆบ้านเพราะว่าผมเนี่ยอยากที่จะกำจัดปัญหาขาดแคลนกระดาษในอนาคต
<laughs> บอนนี่ ผมจะดูมันแสดงโชว์สัก
เพราะผมรู้อยู่แล้วครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องขาดแคลนเยอะมากๆ
เล็กน้อยก็แล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอ
และมันไม่เคยที่จะมีกระดาษพอเลยแต่ในครั้งนี้เนี่ยผมมีทั้งฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มกระดาษเตรียมเอาไว้แล้ว
ไปยืนตรงนี้แล้วก็ดูมันแสดงโชว์ก่อน มา
อย่างที่บอกครับผมอยากที่จะให้ของ basic ทุกอย่างเนี่ยมันครบทั้งหมดก่อน
ว่าอย่าลืมนะคะมันตอนเช้านะครับ
วันที่จะมาถึงในอนาคตเนี่ยมันจะได้ไหลลื่นปลื้ดปลื้ดผมทำไปเรื่อยๆว่าแต่เตียงอาจจะเสียไปก่อนดีกว่า
โอเคครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าไอ้นี่คือตอนเช้านะแต่ทำไมมันยังไม่แสดงโชว์ทีหรือว่า
แต่ไม่เป็นไรเช้าวันที่ 7 ผมเอาไม้มาตีกรอบบ้าน แล้วก็ทำตีกรอบเอาไว้หน้าบ้าน
ต้องรอตอนเที่ยงก่อนหรือว่ายังไงโอ้ยใครยิงปืนแถวบ้านโก
แล้วพอเสาที่ผมตีเพื่อที่จะข้ามสะพานออก แต่หน้าบ้านผมเนี่ยน้ำมันตื้นจนเกินไป ถ้าวันหนึ่งผมอยากที่จะทำสะพานข้ามไปเนี่ยมันน่าจะดูไม่สวยผมก็เลยตัดสินใจสร้างเกาะแล้วก็ทำเป็นยานพาหนะอย่างนี้เลย
โอ้เชิดระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอไปเปิดพลังงานก่อนก็แล้วกันนะครับ
เพราะเดี๋ยวผมจะต้องการไปหาของบ้านด้วย ผมลงไปขุดเหมืองเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็ไปดูว่าบ้านเนี่ย
โอเคครับโอ้โห
เช้าวันที่8ผมก็เอาสะพาน
มึงมานี่
มาตกแต่งในส่วนของที่ดูที่นะครับ ก็เลย ข้าวผม
โอ้ย โอ้
หินหรือว่าอะไรก็ตามผมไม่ได้มาจากไหนไม่รู้นะผมก็แค่ไปฟาร์มนี่แหละครับดูจากเวลาได้เวลามันจะหายไป
โอ้ย
แต่ผมแค่ไม่เห็นความจำเป็นว่าผมจะต้องพูด
เจ็บ คลิปเป้แล้วดูหลอดหากู
ถึง
เฮ้ยกูจะตายหาอยู่แล้วเนี่ย
แล้วส่วนผมยังไม่ทัน
สองตัวสองตัวสองตัวเลย
เดี๋ยวผมรอให้มันฆ่าผม
วันที่ 9 แล้ว ตอนนั้นในหัวผมเนี่ยคิดเอาไว้ว่าวันที่
เดี๋ยวผมรอให้มันฆ่าผมไม่เสร็จก่อนก็แล้วกันนะโอลีหัว
10 ต้องกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ ซึ่งผมก็เสียวสุดๆว่าผมจะกลายร่างเป็นปลาแล้วก็ขาดอากาศตายในบ้านตัวเอง ผมก็เลยรีบไปทำอ่างน้ำทิ้งเอาไว้ในบ้าน
โอ้
ถึงแม้มันจะดึกมากแล้วก็ตาม แล้วพอผมไม่ค่อยที่จะถนัดวางน้ำเท่าไหร่ ทุกอย่างมันก็เลยเละไปหมด แต่ตอนนั้นผมตัดสินใจที่จะรีบหนีไปนอนก่อนดีกว่า
โอ้เชิดทำไมวันนี้
เพราะถ้าเกิดว่าพวกมอนมันเริ่มเกิดกันแล้วเนี่ยชีวิตผมน่าจะตกอยู่ในอันตรายได้
เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวตายก่อนก็แล้วกันนะ
พอผมทิ้งปัญหาเรื่องน้ำท่วมไปนอน
แล้วผมจะไปเกิดใหม่
ผมตื่นมาแล้วก็พบว่าร่างกายของผมยังเป็นมนุษย์อยู่ฮะ
และไอ้ creeper ตัวนี้โอ้
ถึงแม้นี่จะเป็นวันที่
โอ้ไม่
10 แล้วก็ตาม
โอ้ไม่
นี่
โอ้
และเมื่อความงงงวยก่อตัวในใจผมดีมันมีประโยชน์ทั้งการสำรวจนะทำบ้านการเอาชีวิตรอดแล้วก็การเดินทางแต่มันไม่ได้ดีไปทั้งหมดหรอกครับ
จนได้โอเคฮะก็ถือว่าช่างมันก็แล้วกันนะคือเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับซีรีส์ที่เรากำลังเล่นอยู่เลยนะครับ
เพราะว่าในการวิ่ง
โอเคครับผมจะไปดูหุ่นยนต์แสดงโชว์ครับผม
ผมแลกมากับว่าเลือดของผมเหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นและถ้าไม่เห็นภาพนะครับ ผมโดน skeleton ยิง2ทีผมก็ตายแล้ว
อ้าวเฮ้ย โอเคครับมันหันมาแล้วโอเค
ก็คือถึงแม้มันจะฝีมือแค่ไหนแต่ตัวผมก็เปราะสุดๆเลย
เดี๋ยวผมขอ
อย่างแรกที่ผมทำเลยนะฮะก็คือการบินออกไปสำรวจเพราะผมอยากที่จะหาหมู่บ้าน
ขยับไป ไกลๆมันหน่อยก็แล้วกันนะ
ซึ่งการ มีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมคงน่าจะมีประโยชน์มากๆในเรื่องของการ
เอ้ย หันมาดูกูแล้ว
trade ของ ผมก็บินวนรอบเลยครับ แล้วก็นอกจาก ravine หรือว่า
แสดงโชว์อะไรกันเนี่ย
แล้วก็ที่ราบเนี่ยผมก็ไม่เจออะไรแล้วอันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆฮะ
แสดงอะไรของมันเนี่ย
เพราะว่า spoil ไว้ก่อนเลยทั้ง playthrough นี้เนี่ยผมไม่เจอหมู่บ้านเลยแม้แต่หมู่บ้านเดียว แต่ไม่เป็นไรครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ผมบินวนไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยจำว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อที่วันหนึ่งถ้าผมต้องการที่จะหา
เฮ้ย เฮ้ย
biome อื่นๆหรือว่าแหล่งลาวาผมจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อย่างเท่เลยการแสดงโชว์มันเนี่ยโอ้
แล้วก็ไม่ทันไรเลยครับ ผมบินไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็วนมาเจอกับประตู Nether ถึงของจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากเนี่ยแต่ผมก็ได้ obsidian กับ golden apple มาด้วยแล้วผมก็ไม่รอช้าเลยครับด้วยความสามารถในการบินแล้วก็ที่ผมตัวเล็กแค่บล็อกเดียวเนี่ยมันดีต่อการสร้างบ้านเอามากๆ
อ่ะฮะมันแสดงโชว์เยี่ยของมันเนี่ย โอ๊ย มันตี เดี๋ยวช่างมันเถอะ
ผมไม่จำเป็นจะต้องย่อตัวเพื่อมองมุมต่างแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อตัวเพื่อไปในที่สูงแต่ว่าด้วยการที่กลายเป็นผึ้งเนี่ยได้ใช้ตัวที่ตัวใหญ่มากๆที่ทำให้บ้านของมันออกมาดูดีและถ้าทุกคนคิดว่ากลายเป็นผึ้งมันโกงมากแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูไปก่อนครับผมบอกเลยครับว่าใน100
มันก็น่าจะเป็นการทักทายของมันแหละ โอเคครับ จบแล้ว โอเค โอเคครับผมจะให้มันลงไปพักก็แล้วกันนะ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่ทำตัวให้ผมกีลายร่างไปจอย
เด็กอะไรด โอ้แอปเปิ้ล
ผมไม่ลอง
ไม่รู้แต่กินก่อน
ผมก็
ผมต้องการหัวโอ้เชี่ยแล้วใครมายิงปืนแถวบ้านกู
สร้าง แล้วหลังจากนั้นผมก็วางน้ำไปแล้วผมเห็นนะผมเตรียมการรับมือกับวันที่ผมต้องกลายร่างเป็นปลาตลอดเวลาเลยผมคราฟตะเกียงเพื่อตกแต่งไฟมันพังไปแล้วแล้วผมก็ลุกมานะครับตอนนั้นก็ใช้เวลามากพอสมควรครับแม้ผมจะบินได้ก็ตามและหลังจากการบินไปกลับรอบที่ล้านแปดในเย็นวันที่
ผมต้องการหัวอีกอะทุกคนมันน่าจะมีแอบนะ ผมคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยว มันดู แปลกๆนะคะทุกคน
14 ประตูนรกด้วยไม่นานนักหลังจากผมขุดประตูนรกเสร็จผมก็บินไปที่ภูเขาผมไม่ใช่เหตุผลที่เขาหายตัวไปนะเดี๋ยวเรื่องราวมันเป็นยังไงดูไปพร้อมๆกันดีกว่าผมทำพื้นต่างระดับลงไปยืนใต้บล็อกที่และนั่นคือเหตุผลครับที่ผมเสก
ตรงเนี้ย ใช่ทุกคนมันดูโคตร คำว่าแปลกมาก และพอผมดูดีๆ นั่นมัน ชัด เจ น very good
snowman ตัวนี้ขึ้นมา
อู้หัว
ผมจะได้เอาหิมะไว้ตลอดกาลน้องๆอาจจะสงสัยว่าผมเอาหิมะไปทำอะไรคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะผมคิดเอาไว้ว่าในเมื่อผมเนี่ยมีความสามารถในการบินได้แล้วมันไม่มีเวลาไหนเหมาะไปกว่านี้แล้วฮะที่ผมจะไปสำรวจนรกแต่เรื่องของเรื่องก็คือผม
เดี๋ยว ตีหัว เก็บ โอเค เข้าไปใน นี่กันแล้วกัน
การไปนรกเนี่ยผมอยากที่จะไปฆ่าพวก Blaze เพื่อฟาร์ม gunpowder และตอนที่ผมมี Ender Pearl เนี่ยผมจะได้เอา Ender Pearl มา craft เป็น Eye of Ender แล้วก็ตามหาประตูไป The End ผมว่าผมจะกลายร่างปีศาจใหญ่แต่ที่บอกไปครับผมไม่มีความรู้เลยว่า
พลังงานผมหมดแล้วนี่นาผมต้องรีบไปเก็บพลังงานแหละ ตอนเที่ยงนะครับผมต้องรีบไปเก็บ
Blaze เนี่ยมันเป็นลูกบอลหิมะของ
ไม่ใช่ผมต้องรีบไปเปิดพลังงานนะครับ
ฟาร์ม craft ไว้ก็น่า
ที่ตอนกลางคืนผมจะได้มีพลังงานใช้ต่อ
ผมฟาร์มลูกบอลหิมะเสร็จเช้าวันที่ 14 ผมก็เริ่มวางน้ำกับผิวถึงแม้ตอนนี้ผมจะยังไม่ได้
ไม่ ไม่
enchant table ก็ตามหลังจากนั้นผมก็เตรียมการที่จะไป
ไม่ โอรี
ครับแต่ก็เลือกผลไม้ครับ
โอรีเชิตกูเจอเขียว
ที่อยาก หาวิธีดับไฟในตัวเองถ้าเกิดว่าตัวผมอยู่ในนรกซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย
โอ้ โอ้ เฮียเขียว
แล้วผมจำได้ครับว่าตอนที่ผม
เฮียเขียว creeper
อยู่ในบ้านของแม่มดก็เลยตักจากดินออกไปดูและระหว่างที่บินออกไปเนี่ยผมก็เจอ
ไอคลิป
ruined portal อีกที่หนึ่งก็เลยไปดูดเอา golden apple ออกมาแล้วก็ได้ดาบ sharpness 4มาด้วยหลังจากนั้นผมก็บินไปขโมยหม้อในบ้านของแม่มดมาและแทนที่ผมจะกลับบ้านนะฮะผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ผมบินลงไปใน ravine แล้วก็เห็นเพื่อที่ผมจะได้ฟาร์มเหล็กเพิ่มแล้วผมก็คิดครับว่าไหนๆผมบินได้แล้วก็จะบินสำรวจนานหน่อยแล้วกัน
ไอ creeper เฮีย โอเคครับ เปิด นี่บันไดอะไร นี่บันไดขึ้นมาบนหลังคาร้านเหรอโอ้ ว้าวเจอหัว เป็นอะไรที่ very good มาก เก็บ
ผมบินสำรวจจนถึงช่วงกลางคืนนะฮะตอนนี้พวก
ตึ๊บ อ๋อ นี่คือวงจร
monster มันก็เริ่มเกิดกันแล้วแต่นั่นก็ทำให้ผมได้มีโอกาสเจอกับ
นี่ไง <laughs>
Enderman แล้วก็ฆ่า Enderman ตัวแรกของผมไป แถมผมยังได้กำจัดพวกแมงมุมด้วยนะ
yes
นั่นหมายความว่าตอนนี้ผมสามารถเอาใยที่พวกมัน
นั้นผมลงก่อนมาแล้วกันนะ
drop มา craft เป็นธนูได้แล้ว พอผมบินกลับมาถึงบ้านก็มีโอกาสได้ฆ่า Enderman อีกตัว
โอเค
และในวันที่ 15 ไหนๆ craft ธนูได้แล้วก็อยากที่จะมีลูกธนูเยอะหน่อย อย่างที่บอกครับผมมีฟาร์มไก่แล้วผมก็แค่ต้องฆ่าพวกไก่แล้วก็ออกไปฟาร์มพื้นพอฟาร์มทุกอย่างเสร็จก็
ไอหุ่นยนต์นี่ผมไม่ค่อยไว้ใจสักเท่าไหร่นะตอนกลางคืนเนี่ย
craft ธนูได้กระบอกหนึ่งแล้วผมก็มาวางหนังสือเพิ่มและในวันที่
ทีนี้ผมก็ได้เข้าไปในห้องยามของผม
18 เนี่ยแหละ
ทีนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนเลยกันเลยกัน
แล้วที่ผมจำได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าพวก Piglin พวกนี้มันเห็นเราโจมตีเข้ามาได้แต่ความสามารถในการเดินข้ามลาวาของผมเนี่ยทำให้ผมสามารถเดินตระเวนในนรกเพื่อหาทองได้เลย
let's go ครับทุกคนผมลืมไปปิดไฟที่ห้องหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย
ผมฟาร์มทองไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งผมมาถึงฟาร์มทองในจุดหนึ่งทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราขุดทองใกล้กันกับพวก Pigman เนี่ย
ไม่รู้นะกูไม่รู้กูไม่ชี้ไปแล้ว เข้าห้อง โอเคครับ
เราจะโดนโจมตีทองที่มีทั้งหมดลงไปหวังให้มันเนี่ยให้ Ender Pearl ผมบ้าง
มาโอเคครับมันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วแต่ไม่รู้หุ่นยนต์มันจะมาหรือยังนะ
ซึ่งผมจะบอกว่าผมได้ของแปลกๆเต็มไปหมดเลยฮะตั้งแต่ยากันไฟ
แต่ผมดูมันก่อน มันเปลี่ยนร่างด้วยว่ะทุกคน
obsidian ควอตหิน obsidian เรืองแสงสิ่งที่ดีที่สุดที่มัน
โอ้เชิต
drop ก็คือนั่นแหละฮะ
ชัดเจน
Ender Pearl ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็น Eye of Ender เอาไว้ก่อน
นี
ห่ลังจาก trade ทองจนหมดผมก็วิ่งกลับบ้านใช่แล้วฮะวิ่งบนลาวานั่นแหละกว่าจะกลับมาถึงบ้านได้มันก็บ่ายของวันที่
ดีนะกูปิดทานนี่เฮีย
22 ผมใช้วันที่ 22 ทั้งหมดเนี่ยไปกับการฟาร์มไม้เพิ่ม
ไม่ทันกูละ ให้
วันที่ 23 ผมก็กลับไปในนรกอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับ ผมฟาร์มทองเพื่อที่จะไป trade ต่อ
โอเค
แต่โชคเข้าข้างมั้งครับ ผมวิ่งไปเรื่อยอยู่ผมก็เจอกับ bastion ที่ใหญ่มากๆ อันนี้คือ bastion ที่ใหญ่ที่สุด
เฮีย เฮีย เฮีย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 
ผม มากที่สุดและให้ยาวก่อนเลย ผมล่อพวกหมูแล้วเข้าไปขโมยธนูลาวาแล้วก็ทำลาย
มึงเอากูเลยล่ะมึงเอากูเลยล่ะ
spawner ทิ้ง ผมฆ่าพวก magma cube แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เอาบล็อกไปล้อมกล่องเพื่อที่ผมจะได้ฟาร์มของที่อยู่ข้างใน
ไม่ทันกูหรอก
อย่างที่บอกครับผมต้องเอาบล็อกล้อมเอาไว้ไม่งั้นถ้าเกิดพวก Piglin เห็นผมขโมยของเนี่ยพวกมันทั้งหมดที่อยู่ในปราสาทจะหัวร้อนผมเอาได้ผมล้อมทั้งหมดรวมไปถึงล้อมทองด้วยนะฮะ
เฮีย ผมออกไปดูมันก่อน
และในกล่องแรกที่ผมเปิดเนี่ย ผมก็เจอกับ God Apple แถมผมยังได้แท่ง
เชี่ย
Netherite มาด้วยแล้วผมก็ได้รองเท้าเพชรมาด้วยนะคือโคตรจะคุ้มอะพอขโมยของจากกล่องแรกเสร็จ
โอบมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ผมก็พุ่งไปกล่องที่ 2 โดยในกล่องนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะฮะแล้วก่อนจะกลับออกมาผมก็ปิดล้อมกองทองอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำการขโมยออกมากว่าจะกลับมาถึงบ้านได้มันก็วันที่
ไป อ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยตกใจหมดเหี้ย
24 แล้ว แต่พอตอนนี้ผมมีทองเยอะมาก ผมจึงอยาก trade ให้มันเสร็จๆไป ผมก็เลยวิ่งกลับเข้าไปในนรกแล้วก็วิ่งไปที่ bastion อันตะกี้แล้วผมก็เข้าไป trade กับ Piglin ที่อยู่ในนั้น เหมือนเคยครับผมฝังต้นไม้ไป1แล้วขโมยทองลงไป
ดูมันดิมันโง่เลยมันบ้าดัดอ่ะ เหี้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วเอ๊ะ
ว่าผมเนี่ยหมดทองไปกับพวกมันเยอะมากๆ แต่ผมได้ Ender Pearl กลับมาแค่ 3 อันเท่านั้นเอง แต่อย่างน้อยผมก็ได้ธนูเรืองแสงแล้วก็ยากันไฟขุดเหมือง
โอ้เชี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
ขุดไปเรื่อยๆจนอยู่ผมก็เจอเข้ากับหนอนไอ้หนอนที่ว่าก็คือเจ้าแอคโซลอโดซาลาแมนเดอร์ตัวจ้อยที่ถูกเติมเข้ามาใน
มันเห็นผมแล้ว ปิด ปิด
Minecraft
ไม่ทันกูละเฮีย
1.7 นี่นะครับผมปลูกแน่นมากๆเลยแต่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเอากระตุกลงมาอันเดียว
โอ้ เห็นกูแล้วเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว
ผมก็เลยจับมันกลับ บ้านไปได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ผมขังอีกตัวหนึ่งเอาไว้ในบ่อน้ำก่อนแล้วกะว่าจะรีบวิ่งกลับขึ้นบ้านไป
ล่อมันล่อมันเยี่ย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 
แล้วก็เอากระจกข้างนอกแล้วก็ตัดมันกลับขึ้นไปข้างบนพอผมกลับขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนี่ย
ไม่ทันกูหรอกเฮีย
ผมก็ทำการ craft enchanting table และในที่สุดผมก็วางชั้นหนังสือจนครบ และเผื่อไม่ได้ตั้งตัวกันนะครับนี่มันวันที่ 30 แล้วแปลว่าพรุ่งนี้ผมจะกลายร่างใหม่อีกรอบหนึ่งใช่แล้วฮะในเช้าวันที่
ล่อมไปทางนี้ แล้วก็ดูมัน
31 ผมตื่นขึ้นมาพบว่าแขนของผมเนี่ยมันเหลืออันเล็กนิดเดียว
ไม่ทันกูหรอก
บางคนอาจจะบอกว่าเหลือแต่กระดูกก็ได้ ใช่แล้วฮะผมเหลือแต่กระดูกจริงๆเพราะผมกลายร่างเป็น skeleton ไปแล้ว
นี่เปิดประตู ท้าทาย โอ้ย
ผมเกิดคำถามมากมายขึ้นในหัวเลยครับ
skeleton
และสิ่งที่ผมมั่นใจแน่นอนเลยว่าผมต้องแพ้แสงอาทิตย์ก็ใช่เลยครับถ้าผมยืนอยู่ข้างนอกในตอนกลางวันเนี่ยตัวผมจะไหม้ก็โชคดีอยู่ครับที่ผมอาศัยอยู่ข้างแหล่งน้ำแต่จากการเล่น
เฮีย เฮียเจอหุ่นเลยเจอ skeleton อีก ไหนก่อน เฮีย
Minecraft มาหลายปีเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าเกิดว่า
โอ้ โอ้ยชิป
ปัญหาที่เนี่ย
skeleton หรือสิ่งมีชีวิตตัวไหนก็ตามที่ไหม้ในตอนกลางวัน
ตายยาก
โอ้โอ้
ใส่หมวกไก่ก็ทำผมไม่ไหม้ผมเลย
holy holy shit holy shit ทางตันทางตันไอ้เนี่ย
สร้างบ่อน้ำแล้วก็ craft enchanting table
no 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 God no ดีดีดีเจ้าคุณยนต์
และผม ก็เพิ่งกลับขึ้นมาจากเหมืองแถมยังออกไปข้างนอกไม่ได้ ผมก็เลยใช้เวลาที่มีอยู่ในวันที่ 31 เนี่ยไปกับการจัดของ
จ้ากูเลยตายยาก
เอาจริงคือมันรู้สึกดีมากๆอะเพราะก่อนหน้านี้ผมโยนทุกอย่างลงไปในบ่อเดียวกันหมด้เลย
โอ ยแล้วผมก็ได้หนีเข้ามาในนี้จนได้ฮะ
เนี่ยมันก็หายไปแล้ว แต่พอผมเข้าไปดูในแอ่งน้ำของฟาร์มแกเนี่ยผมก็เจอ
แล้วมัน ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่มันกำลังจะเช้า
ว่า เฮ้ย